สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลกแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในระบบป้องกันทางอากาศที่ทรงพลังและพกพาได้อย่าง MANPADS Igla-S หรือที่เรียกกันว่าอีกรุ่นหนึ่งของขีปนาวุธแบบประทับบ่ายิงจากประเทศรัสเซีย Igla-S หรือชื่อรหัส เก้า เค สาม สาม แปด เป็นระบบขีปนาวุธแบบพกพาที่สามารถยิงจากไหล่ได้ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศในระดับต่ำและกลาง ตัวขีปนาวุธสามารถยิงเป้าหมายได้ทั้งเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และแม้แต่โดรนที่บินในระดับต่ำ ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมกำลังให้กับทหารราบได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด Igla-S มีการพัฒนาต่อจากรุ่น ไอ จี แอล เอ หนึ่ง และ Igla ที่เคยใช้งานมาก่อนโดยมีการปรับปรุงเซ็นเซอร์การล็อกเป้าให้แม่นยำมากขึ้น ใช้หัวรบแบบระเบิดแรงสูงที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ภายในหนึ่งนัดเมื่อถูกเป้า ขีปนาวุธมีความเร็วในการพุ่งเข้าหาเป้าหมายมากกว่า หกร้อย เมตรต่อวินาที และสามารถทำลายเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลสุดประมาณ หก กิโลเมตร และสูงสุดที่ สามจุดห้า กิโลเมตร ระบบ Igla-S ถูกติดตั้งด้วยกลไกระบายความร้อนอินฟราเรดที่สามารถตรวจจับความร้อนได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญที่ทำให้มันสามารถเจาะทะลุการป้องกันจากเครื่องบินสมัยใหม่ที่มีระบบปล่อยเป้าลวงได้อย่างมีประสิทธิภาพ Igla-S ยังสามารถติดตั้งบนยานพาหนะเช่นรถหุ้มเกราะหรือเรือรบเล็กๆเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานอีกด้วย ระบบนี้สามารถทำงานโดยทหารเพียงคนเดียว โดยการบรรจุจรวดและล็อกเป้าใช้เวลาเตรียมยิงเพียงไม่กี่วินาที ทำให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากอากาศได้อย่างรวดเร็วราคาของระบบ Igla-S ในตลาดโลกจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งหน่วยขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อและอุปกรณ์เสริมที่มาพร้อม โดยราคานี้รวมทั้งตัวจรวดและชุดปล่อยยิง ในบางประเทศอาจมีราคาสูงกว่านี้หากรวมกับระบบเรดาร์หรืออุปกรณ์ตรวจจับเป้าหมายพิเศษ Igla-S ถูกใช้งานโดยกองทัพหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงรัสเซียจีนอินเดียซีเรียและในบางประเทศแถบแอฟริกาโดยเฉพาะในสนามรบที่ต้องการความคล่องตัวและตอบโต้การโจมตีทางอากาศอย่างเร่งด่วน มันถือว่าเป็นอาวุธที่ให้ความมั่นใจในเรื่องการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศในระดับแนวหน้าอย่างแท้จริง แม้ว่าเทคโนโลยีขีปนาวุธจะพัฒนาไปไกล แต่ MANPADS อย่าง Igla-S ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ขององค์การสู้รบในพื้นที่ป่าเขาเมืองหรือสมรภูมิที่ซับซ้อนขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING เพื่อไม่พลาดข้อมูลอาวุธลับจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ